เป็นที่รู้กันครับว่าจอร์จวีดอนเป็นคนไปกำกับ Justice League แทน แซ็ก สไนเดอร์ซึ่งก็มีหลายกระแสแล้วครับว่าแซ็กเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้ทำ Justice League จนจบ ด้วยเหตุผลอย่างเป็นทางการก็คือลูกแกเสีย แกก็เลยถอนตัวไปก่อนที่หนังจะจบ แล้วหลังจากนั้นแซ็กก็มีโอกาสได้กลับมาทำ Justice League Snyder Cut ครับ ซึ่งก็มีแบบคนแบ่งเป็นสองฝ่ายเลยครับ คนชอบก็ชอบจังอะคนไม่ชอบก็รู้สึกว่ายาวยืดยาดไม่เห็น work เลยยิ่งตัดยิ่งแย่ แต่เวอร์ชั่นที่ดูมีปัญหาอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ ก็พอดูได้ก็คือ Justice League เวอร์ชันที่จอร์จวีดอนทำครับ คนด่าเยอะมากครับ แล้วก็หนักไปกว่านั้นเนี่ย นักแสดงออกมาพูดถึงจอร์จวีดอนในแง่ไม่ดีเยอะครับ แกลกระโดดก็บอกว่าจอร์จวีดอนเนี่ยขู่เธอสารพัดอ่ะขู่เธอกระทั่งบอกว่า นี่เธอเธอรู้ไหมว่าฉันน่ะทำให้เธอหมดอนาคตในอาชีพนี้ได้เลยนะเนี่ยแกลกระโดดบอกว่าจอร์จวีดอนขู่แบบนี้ครับ ในขณะที่เรย์ฟิชเชอร์คนที่เล่นเป็นไซบอร์กอ่ะก็ออกมาให้ข่าวบ่อยครับว่า ตัวละครผมอ่ะผมเล่นไว้ตั้งเยอะ เออ คุณก็เห็นใช่ไหมในไอ้ Snyder Cut อ่ะ บทโคตรเยอะเลย อีตาจอร์จวีดอนตัดของผมออกเฮี้ยนเลย และอันเนี้ยยืนยันด้วยการที่แซ็ก สไนเดอร์เคยทวิตอันนี้เอาไว้ครับ บอกว่า you Ray Ray คุณเนี่ยเป็นหัวใจของหนังเรื่อง Justice League ของผมเลยนะ มันยิ่งตอกย้ำไปใหญ่ครับว่า เอ้ย จอร์จวีดอนทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า จอร์จวีดอนทำเป็นเปล่าทำไมตัดฉากที่เป็นฉากสำคัญของเรย์ฟิชเชอร์ทิ้งไปหมดแบบนั้น แล้วตั้งแต่เขาสาดโคลนโครมโครมที่จอร์จวีดอนกันเนี่ย อีตาจอร์จวีดอนก็ไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยแม้แต่น้อยครับ แต่ล่าสุดได้เวลาแล้วครับ จอร์จวีดอนให้สัมภาษณ์นิวยอร์ก Magazine ครับ เอ็น วาย Magazine พูดถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานเรื่อง Justice League โดยแกไม่ได้เจาะออกเป็นภาพใหญ่ๆ เหมือนไอ้แซ็ก สไนเดอร์เวลาเล่าอะไรนะครับ แกเขาแกก็แค่ตอบคำถาม สิ่งที่มันกลายเป็นข้อถกเถียง แล้วก็เป็นสิ่งที่ด่าแกอยู่นั่นแหละ เริ่มจากเรื่องแรก เรื่องแกลกระดอดโดนคุกคาม โดนข่มขู่ขู่ว่าเธอน่ะหมดอนาคตได้เลยนะ แต่ฉันจะทำให้เธอหมดอนาคตไปเลย จอร์จวีดอนออกมาให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้ครับว่า ผมอ่ะไม่เคยคุกคามคนอื่นครับ ใครมันจะไปทำอะไรแบบนั้น ปัญหาก็คือการสื่อสารระหว่างผมกับแกลกระดอดตอนนั้นน่ะ มันมีปัญหาครับ คุณก็รู้ว่าแกลกระดอดเป็นชาวอะไร เธอไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็น first language ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรก แล้วตัวผมเองอ่ะผมก็พูดชอบพูดอะไรพล่อยๆไป บางทีก็พูดแบบเหมือนเล่นมุกแล้วเขาไม่เข้าใจนะครับ เหมือนเล่นมุกแล้วเขานึกว่าเขาพูดเหมือนผมเล่นมุกแล้วเขาก็นึกว่าผมพูดจริงอะไรแบบนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้ แกลกระดอดเข้าใจผิดไปว่าผมข่มขู่ดังนั้นแล้ว ผมอยากจะโทษตัวเองแบบนี้มากกว่าว่า ถ้าให้โทษให้โทษว่าจอชผมจอชวีดอนเป็นคนพูดอะไรไม่ถี่ถ้วนมากกว่าดีกว่า แต่ทั้งหมดอ่ะมันเกิดขึ้นจากความเข้าใจที่ไม่ตรงกันครับ แล้วแกก็ย้ำเรื่องนี้แหละครับว่าก็แกลกระดอดไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรก ก็อาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดได้บ้างเรียกว่ามีมี communication breakdown ได้บ้างนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย แกลกระดอดก็ออกมาตอบโต้ครับ ทันทีเขาบอกว่ามีการส่งอีเมลถึงกัน แกลกระดอดติดต่อไปทางอีเมลครับ เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง คือคือมีคนติดต่อแกลกระดอดไปทางอีเมล เพื่อสืบถามข้อเท็จจริง จะสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ไม่ได้ จะทำยังไงก็ไม่รู้จะติดต่อเธอยังไงนะครับ ก็เลยมีคน พยายามอีเมลไปถามแกลกระดอดว่าเรื่องที่จอร์จวีดอนพูดเนี่ย จริงไหมแกลกระดอดตอบอีเมลมาบอกว่าตอนถ่ายทำ Justice League เนี่ย ฉันเข้าใจทุกอย่างที่ทุกคนพูดในกองเป็นภาษาอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไร breakdown communication creation อะไร ผิดพลาด ไม่มี ไอ้จอร์จวีดอนมั่ว กรณีของแกก็ดอจบลงแค่นี้ครับ เพราะมันไม่รุนแรงมาก ผมว่าไม่รุนแรงมาก โอเค อาจจะนึกว่ารุนแรงจอร์จวีดอนตอแหลอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมว่าประมาณหนึ่ง มันอาจจะดูไม่รุนแรงมาก เป็นเพราะว่ากรณีเรย์ฟิชเชอร์แรงกว่าครับ เพราะเรย์ฟิชเชอร์เปิดด้วยการบอกว่าจอร์จวีดอนน่ะตัดฉากที่ผมเล่นดีๆออกไปหมดเลย ไม่รู้อะไรนักหนาทำหนังเป็นหมดวะเนี่ยอะไรก็บ่นกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วไอ้เรย์ฟิชเชอร์ก็ทะเลาะกับผู้บริหารวอร์เนอร์ตลอดเวลาครับ ทะเลาะคนเยอะครับ ไม่ทะเลาะกับแซ็ก สไนเดอร์คนเดียวอะ่ะ โดย จอร์จวีดอนได้พูดถึงการที่มีการไอไอ Justice League เวอร์ชันของเขาเนี่ย ที่มีการ ตัดฉากของเรย์ฟิชเชอร์ออกไปเยอะเนี่ย แกบอกว่า คือ เรากำลังพูดถึง malevolent force นะครับ เรากำลังพูดถึงคนที่โดนพลังชั่วร้ายกำลังครอบงำอ่ะ ฉันจะดี ฉันจะเลว ฉันจะยังไงดี มีอำนาจบางอย่างครอบงำจิตใจอยู่ ผมขยายความนิดนึงอะผมคิดว่าแกคงคงแกคงจะพยายามพูดถึงตัวละครไซบอร์กที่ มันต้องมีสองบุคลิกนะครับ ฉันเป็นลูกชายนักวิทยาศาสตร์อยู่ในขณะที่ไอ้ความเป็นไซบอร์กมันก็กำลังจะครอบงำแกนะครับ และจอร์จวีดอนก็บอกว่าซึ่งเรากำลังพูดถึง นักแสดงที่ แม่งเล่นแย่ไม่ว่าจะ way ไหนเลยอะ เล่นแย่ actor in uh, bad actor in both senses คือ ถ้าต้องเล่นเป็นสองความรู้สึกในตัวละครนะ มีสอง sense นะ แม่ก็นักแสดงมันเล่นแย่ทั้งสอง sense อ่ะ ฉันจะไม่ตัดทิ้งได้ยังไง โอ้โห พอเอาอันเนี้ยมาแปลเนี่ย we are talking about malevolent force we are talking about a bad actor in both senses ประโยคสองประโยคเนี่ย พอหลุดออกจากปากจอร์จวีดอนไปเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เป็นเรื่อง เพราะว่านักข่าวตีความไอ้ยาวๆของจอร์จวีดอนเนี่ย ว่าพลังชั่วร้ายครอบงำอะไรเนี่ย สั้นๆว่าจอร์จวีดอนต้องตัดเรย์ฟิชเชอร์ออกจากหนังเยอะพอสมควร เพราะมันเล่นห่วย <laughs> very รุนแรงนะครับ very รุนแรง แรงมากๆ เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มีเหรอครับ เรย์ฟิชเชอร์จะอยู่เฉย แกเป็นคนไม่อยู่เฉยอยู่แล้ว แกลูกศิษย์แซ็ก สไนเดอร์ครับ จริงๆ ผมว่าเรย์ฟิชเชอร์ลูกศิษย์แซ็ก สไนเดอร์ ไม่ว่าแซ็กโพสอะไรแฟตแซ็กทวิตอะไรแซ็กโดนกล่าวหาอะไรแซ็กจะทวิตตอบ ตอบแม่งทุกอย่างเรย์ฟิชเชอร์เช่นเดียวกันครับ เรย์ฟิชเชอร์ออกมาตอบโต้ทันทีครับ ซึ่งอันนี้ตลกมากเลย ผมไม่ได้เข้าข้างใครเลยแม้แต่น้อยนะครับ เพราะผมว่าหนังไม่หนุกทั้งสองอันน่ะไม่รู้จะเข้าข้างใครดี เรย์ฟิชเชอร์ตอบบอกว่า เหมือนว่าจอร์จวีดอนจะต้องไปกำกับ Endgame นะ แต่ช่างมันเถอะ เอางี้ ผมจะไม่ยุ่งกับเรื่องไอการโกหก แล้วก็คำพูดโง่ๆที่เกิดขึ้นวันนี้นะ ผมไปฉลองวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ดีกว่า คือ สิบห้า มกรามันเป็นวันคล้ายวันเกิดของดรมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะครับ แกก็บอกแบบนี้ว่า ไม่อะไม่ยุ่งด้วยอะไปฉลองวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ดีกว่าจอร์จวีดอนก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรนะครับ จอร์จวีดอนแกก็ไม่ไม่ค่อยทำอะไรอยู่แล้วฮะ เงียบไป เรย์ฟิชเชอร์ซึ่งซึ่งซึ่งจะไปฉลองวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะครับ วันรุ่งขึ้นก็ทวิตต่อครับ <laughs> จอร์จวีดอนน่ะมีเวลาเกือบจะสองปีในการเล่าเรื่อง แต่ว่าเขาใช้งบประมาณไปเยอะมากเลย กว่าแสนดอลลาร์เลย ten เนี่ยไม่ใช่ ten hundred นะ ten mil ten thousand ดอลลาร์นะหมื่นเป็นหมื่นดอลลาร์เลย ในการทำ พี อาร์ ในการจัดการ crisis management แล้วก็เรื่องของ coaching อะไรก็ไม่รู้ ถ้าเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีคนรับผิดชอบต่อข้อกล่าวหานี้นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเขาเข้าใจผิด หรือว่าผมหรือต้องการให้หรือต้องการเอาแต่จะโทษผมกันแน่แกใช้คำนี้ฮะ ซึ่งไม่จบนะฮะเรย์ฟิชเชอร์เนี่ย ยังไงก็ไม่จบครับ ดังนั้นแล้วกรณีพิพาทระหว่างจอร์จวีดอนกับเรย์ฟิชเชอร์กับ Justice League เนี่ย คงจะเป็นเหมือนกับหนามเสี้ยนหนามที่มันตำใจอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดชาติเลยครับ ไม่น่าจะปลดออกไปได้คำตอบว่าจอร์จวีดอนดีแค่ไหนคำตอบว่าเรย์ฟิชเชอร์จริงๆแล้วเป็น good or bad actor ผมว่าอันนี้พิสูจน์ไม่ยากครับ รอดูในอนาคตเออรอดูในอนาคต รอดูว่าจอร์จวีดอนผลงานเรื่องต่อไปออกมาจะเป็นยังไง รอดูว่าเรย์ฟิชเชอร์เองเนี่ย จะมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวในฐานะนักแสดงอีกมากน้อยแค่ไหน ถ้าของดีจริง เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็ไปจ้างไปเล่นอย่างอื่นฮะไม่ต้องห่วงหรอก เออจอร์จวีดอนอีกถ้าเก่งจริง ไม่ต้องมานั่งติดอยู่กับอันนี้แหละครับ ไปทำงานอย่างอื่นต่อก็ได้ แต่พูดตรงๆนะเรย์ฟิชเชอร์เนี่ยงานน้อยมากเลยครับตั้งแต่ Justice League จอร์จวีดอนทำนะ ก็ไปเล่น True Detective อยู่ประมาณ แปดเก้า ตอน แล้วก็เล่นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งแค่นั้น ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจำนวนงานที่น้อยมากของเรย์ฟิชเชอร์เนี่ย มันบอกอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ช่างมันเถอะครับ ไม่ว่าใครจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงไม่ว่าเรื่องของเรื่องนะวันนี้มันจะไปขนาดไหนใครจะแก้ตัวแบบไหนไม่สำคัญแล้วครับ หนังมันจบไปหมดแล้วต่อให้ ต่อให้เขาโต้วาทีกันแล้วเราจะเชื่อจอร์จวีดอน ไอ้ Justice League ฉบับนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้นมาฮะ ต่อให้เราจะเชื่อว่าโอ้ยเรย์ฟิชเชอร์จริงๆเก่งมากเลย แล้วก็ไม่เห็นงานเรย์ฟิชเชอร์เลยแม้แต่น้อยนะครับดังนั้นผมว่าเรื่องนี้คงจะจบเท่านี้แหละครับ เราไม่ต้องไปช่วยเขาด่านะฮะไม่มีประโยชน์ครับเราก็ติดตามในฐานะคนตามข่าวแบบนี้ต่อไปก็แล้วกันครับ